ได้ รู้สึกว่าอยู่แถวสุขุมวิท
นะ ใช่แล้วสุขุมวิทสิบหกค่ะอือฮึ
ครับนะฮะแถวๆนั้นนะครับก็ไปทานละกันกับกะหรี่ปั๊บพี่ปูซึ่งไม่มีกะหรี่ปั๊บอย่างเดียวมีอาหารอย่างอื่นอีก
ใช่ ใช่แล้ว
หิวเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับแต่ว่าครั้งหน้าฮะเราจะมีอะไรต้องติดตามละกันนะครับผมแต่ช่วงนี้ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดสายหน้าไมค์สักหน่อยดีกว่าเอ
นะ เนอะ เปิดสายไหม อ่ะเดี๋ยวพี่บอกเบอร์ก่อน
อ
ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นะคะ ใครอยากพูดคุยกับเรา
ใช่แล้วครับอ่ะมีไหมฮะ
นะเราเริ่มเปิด
มาแล้วฮะมาฮะหนึ่งสายครับมาเลยรับเลย
อ่าสายแล้วสวัสดีค่ะ มายัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหม คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ยังอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลมาไหมฮะอ่ะ
หรือว่าเป็น ยังไงดี
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวให้โทรมาใหม่
ยังไงคุณสมพงษ์เดี๋ยวโทรมาใหม่แล้วกันนะครับย้ำเบอร์หนึ่งครั้งฮะศูนย์สอง
เนาะอืม ศูนย์
เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านั่นเองครับโทรมาพูดคุยกันได้ส่วนเบรกสามเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าโทรมาปุ๊บเนี่ยเล่นกงเล่นเกมในรายการกันเออ
ถูกต้องนะคะ เนาะ ใช่ไหมแต่ว่าก่อน
ไม่ธรรมดา
เอส เอ็ม เอส ยังอยากแจกอยู่อ่ะ ย้ำอีกทีได้ไหมอืม
เออ ได้ครับผมนะฮะเอาเอามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโอเคมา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 
นะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล
ยังอ่ะ
อย่ากินโทรศัพท์ครับเอาออกมาจากกระเพาะด้วยครับฮัลโหล
ฮัลโหล
มาไหมครับ
โนยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ยังไม่มา เดี๋ยวรอให้มาเบรกสาม
เดี๋ยวเรารอก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ก่อนเล็กๆน้อยๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะเรามีเกมหนึ่งเกมที่บอกไป่ว่าบิ๊กเบนเนี่ยเหมาะกับเพศใดอ่า
อือหือ ค่ะ ใช ถูกต้อง
พิมพ์หนึ่งนะครับนะฮะกับเพศชาย
เพศไหนเพศชายสำหรับน้องแมน
พิมพ์สองนะฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนั่นเองนะครับส่งมาที่เบอร์ไหนฮะพี่พี่น้องครับ
นะคะ เอ่อ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ สี่ห้าสาม ห้าแปดแปดห้าอ่ะ
อ่านะฮะสี่ห้าสาม
เอากันง่ายๆ
ห้าแปดแปดห้าส่งมา
แล้วก็เฉลยสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวได้รู้แน่นอนว่าใครได้ไปซึ่งของรางวัลเราเป็นนี่เลย
อ่า นี่เกลือ
อันไหนอันไหนอ๋อนี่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 
นี่มาเลย
แม
จะบอกว่าเป็นเกลือสครับหน้า
่ เฮ้ย เหรอเราแตะกับน้ำเหรอ
เนื้อละเอียดมาก ใช่ใช่
อ่ะเรากดให้เออ
เห็นไหม อ่านี่
<laughs> เรากดให้เรารู้
เรียกว่าหน้าวิงทาแล้วบอกว่าหน้าขาวเหมือนน้องนี่ไง เวลาสครับปุ๊บออกมาหน้าขาวชั่วเลยเออนะ
เออ โอเคเราแจกให้เลยครับในสัปดาห์หน้านะฮะง่ายๆแค่ส่งเอส
ต้องห้ารางวัล
เอ็ม เอส มาห้ารางวัลนะครับผม
นะคะ
ส่วนใครอยากโทรเข้ามาครับศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านั่นเองครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราต่ออีกนิดหน่อยละกัน
ถูกต้องเนาะ อ่ะ
นะฮะในเรื่องของ
ตัวไหน
Big Ben
อ่า
เสริมอีกนิดนึงผู้ชายท่านไหนนะครับที่อยากจะแข็งแรงแข็งแรงนะฮะก็
อยาก ใช่แล้วเนาะ
สามารถใช้ตัวนี้ได้อันนี้เป็นครีม
นี่ใช่ไหม เป็นเนื้อครีมเป็นนาโนอีกต่างหาก
อันนี้เป็นครีม เออนะฮะซึมซาบไวนะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบแคปซูลเราก็มีเหมือนกัน
เนาะ เช้าแล้วไงเช้าแล้วจะหล่อเหมือนน้องเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ไม่หล่อหรอกแต่อร่อยเอ
อ่ะเอ๊ะอร่อยยังไง
อไม่หล่อ
อยากรู้ยังเลย
ไม่หล่อแต่อร่อยนะฮะเอา
อ่ะ อร่อยยังไง เดี๋ยวค่อยเฉลยได้ไหม
เอาละ เออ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 ได้ได้
เด็กสาวไม่อยากรู้ว่าเออ
ส่วนเบรกสามครับเดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีรออยู่นะฮะอีกเพียบเลยครับห้ามพลาดเด็ด่ขาดอย่าเพิ่งไปไหน
นะ ใช จะไม่เหงาเราไม่อยู่กันสองคน
ถูกต้อง
นะเดี๋ยวมาอีกหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญหนึ่งท่านเดี๋ยวมานะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมากับ
ใช่
Supernova SHOW
โชว์
ช่วงซูเปอร์สตาร์
กลับมานะครับอีกหนึ่งช่วงนะฮะในช่วงของซูเปอร์สตาร์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะอย่างที่บอกไปว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะฮะจาก
ค่ะ
Nature Nova นั่นเองนะครับผมตบมือให้ด้วยกับคุณก๊อฟนั่นเองสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะคุณกอล์ฟ
สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากครับกับการต้อนรับครั้งนี้
อ่า เนาะ
โอ้
ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่น้องใหม่
เห็นไหมนี่ดูฉากค่ะ
ขอสวัสดีครับ
โอ้ยแนบอกเชียวนะจ๊ะไม่ได้เลย
เอาวันนี้สวยเป็นพิเศษ
นี่หนึ่งใช่
ถูก
เออ
ไหม
ต้อง
นะฮะ
ต้อนรับคุณกอล์ฟไง
เอา
คิดถึงไม่เจอตั้งสัปดาห์หนึ่ง
ประทับใจดีไหมเนี่ย
หืมดีไหม
ดีครับ
มาเข้ามาเลย
นะ
<laughs> โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนอือหือ
รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเห็นนะครับเป็นโฆษณาเป็นโฆษณานะฮะกาเซน
ใช่
อืม
นี่
โก
ขอบอกเขาถามว่าบิ๊กเบนเป็นสินค้าอะไรครับ
บิ๊กเบนเป็นสินค้าอะไรเหรอครับบิ๊กเบนบิ๊กบิ๊กเบนครับพี่ก๊อฟ
โอ้ ไม่ ชื่อมันก็ไม่ชื่อมันตอบอยู่แล้วไงบิ๊ก
พี่ก๊อฟบิ๊กเบน
เนี่ยคุณก๊อฟบิ๊กเบนมาเอง
เบนน่ะ
เออพี่ก๊อฟบิ๊กเบนมาเอง
บิ๊กเบนนะไม่ได้เบี่ยงเบน
อ๋ออ่าบิ๊กเบนใช่ไหม
บิ๊กเบนบิ๊กเบน อ่าใช่เอามีคนบอกมีคนถามผมมันเบี่ยงเบนหรือเปล่าใช่แล้ว
อันนี้เลย คุณ คุณก๊อฟเบี่ยงเบนเอ๊ะยังไงใช้แล้ว
เออ
อ่าไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่
เบี่ยงเบนเหรอเอ๊ะ
เป็น
ครับผม
ไม่ใช่นะคะ
ยังไงอ่ะเล็กๆน้อยๆก่อนนะเรื่องบิ๊กเบนเล็กๆ
อ่า
อาจ
น้อยๆอ่ะ
อันนี้เลย
จะบอกว่าตั้งแต่ขายไอ้ตัวนี้นะ
ครับ
ชื่อผมฉายาเปลี่ยนเลย
อืม
เออ
ทำไมคะ
อ่าจากก๊อฟโนวานะก๊อฟเก้านิ้ว
ครับ โอ
อ่ะ
อ่
เอ้
้
าเฮ้ยอันนี้ไม่แกะอันนี้ไม่ได้การันตีตัวเองนะ
ยยังไงอะ ฮะ
ใช่ถูกต้อง
เก้านิ้วหมายถึงว่าไงคุณก๊อฟนิ้วนิ้วนิ้วไม่ครบเหรอคะ
ดูดูดูคุณแม่
เดี๋ยว
ยังไง
เขามีเก้านิ้วอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยไปแข่งกับนิกกี้พิมพ์ใช่ไหมฮะ
ยังไง ไม่คืออะไรพี่ไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อน
โอ้ไม่เราเราไม่เคยแข่งครับเราไม่เคยแข่ง
ไม่ไม่เคลียร์คืออะไรนี่สิบนิ้วไม่ใช่เหรอพี่ก็เห็นว่าคุณก็ครบนิ้วอยู่อะ
ผมพูดถึงบิ๊กเบนนะเนี่ย
คือยังไง
เออนะฮะอ่ะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยว
อ่ะ
ผู้ชาย
เฉลย
เดี๋ยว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 
ผู้ชายใช้แล้วเป็นยังไงดีกว่าพี่ก๊อฟเอาสั้นๆง่ายๆก่อน
อ่า
เอาง่ายนะคอนเซปต์มาเนี่ยบิ๊กเบนนะ
ค่ะ
อืม
ใหญ่
อืม
ยาว
อืม
อึด
ใหญ่ยาวอึด
สุดยอดความอึดน่ะ
โอ้โหโอเค
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงนะเนี่ย
ทน
อ่ะ
อ๋อเอายังไงเนี่ยอืม
อันนี้ที่สำคัญมีอีกเรื่องนะ
คะ
ครับ
เบิ้ลได้สองรอบ
หุยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่ก่อน
เดี๋ยว
สิ
ก่อนเข้าผลิตภัณฑ์เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าช่วงนี้เราเปิดสายให้ทาง
เดี๋ยว ครับ เออ
อืม
บ้านสามารถโทรเข้ามาได้
ใช่ครับ
เออนะฮะ
เออนะเพราะปกติเนี่ยคุณก๊อฟมาเนี่ยจะต้องแบบว่าพูดคุยกับทางบ้าน
ใช่
ถูก
ตอบคำถาม
ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมย้ำเบอร์อีกทีได้ไหม
อันนี้ ได้ครับศูนย์ สอง เก้า สี่ สองนะครับสาม สาม หนึ่ง เก้านั่นเองนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีคำถามมาที่ถามว่า
นะคะ
Big Bang คือสินค้าอะไรแล้วก็ตอบไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้นะฮะมีสายโทรเข้ามาผมไม่ทราบว่าเขาสงสัยเกี่ยวกับอะไรเหมือนกันอ๋อ
ค่ะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่ะเมาส์ต่อ
นะฮะอ่ะหายไปละหายไปละไม่เป็นไรโทร
หายไปละ อือฮึ
รอได้รอได้
เข้ามาแล้วกันนะครับนะฮะตามเบอร์ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่อย่างที่ผมสงสัยเมื่อสักครู่นี้เราเห็นโฆษณานะฮะกาเซนโก
ค่ะ อ่า อ่ะใช่อือฮึ
คืออะไร
คือกาเซงโกเนี่ยมันต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็น
ค่ะ
เราก็ไม่ใช่ว่าโอ้อวดสินค้าเรานะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นสุดยอดเสริมอาหารจริงๆในยุคนี้นะ
อืมอืม
อือฮึ
ยุคของที่โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะอือฮึ
นะฮะ
แต่นี้คือบอกว่าไอ้กาเซงโกเนี่ยที่เราบอกสุดยอดเสริมอาหารเนี่ยเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าหนึ่ง เราไปนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศทั้งหมด
ครับ
อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระเทียม
เออ
ค่ะ
โสมแปะก๊
เออ
ค่ะ
วย
เออ
ค่ะ
คาเทนกูส
เออ
อืม
รู้จักป่ะคาเทนกูสคืออะไร
งง
งงอ่าว่าแล้วงงนี่นี่
เออ ไม่รู้จัก
มึนเลย
นี่รู้ยังนี่รู้ป่ะอะไร
ไม่รู้แล้วรู้แล้วพุทราฝรั่ง
ไม่เขาชอบฝรั่งไงเขาเลยรู้ดีเรื่องนี้
ใช่ไหม ไม่ชอบไม่
พุทราฝรั่งนะฮะ
พุทราฝรั่งครับถูกต้อง
ชอบไม่ชอบฝรั่ง
ครับ
มันเหมือนพุทราประเทศไทยไงแต่มันเป็นสีชมพูเล็ก
อ่า
ลูกเล็กๆไม่เล็กๆ
อ๋อเหรอฮะมี
ๆเหมือน
เออ
ประโยชน์อะไรดีกว่า
โอเคนะครับไอ้ตัวกระเทียมเนี่ยเรารู้เลยนะคนโบราณชอบกินนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น
เออ ครับ
ดกดก
ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยนะครับ
ใครอยากดกกินกระเทียม
ครับ
อ๋อไม่ใช่
พูดง่ายไม่ใช่เหรอ
แหมนี่พูดบิ๊กเบนเข้าเรื่องนู้นเลย
เอาก็เห็นนี่ไงเห็นบิ๊กบงบิ๊กเบนไม่รู้
<laughs>
อ่ะ
จะโดบก่อนอืม
มันจะบอกว่าไอ้เจ้ากระเทียมเนี่ยมันช่วยเรื่องของลดคอเลสเตอรอลลด
ครับ เออ
อ่า
น้ำตาลในเลือดนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ป้องกันเรื่องของสร้างภูมิต้านทานพวกไข้หวัด เอช วัน เอ็น วัน ทั้งหมด
อืม
อ๋อ
เยอะ
ถูกต้อง
ช่วยได้
นะเนี่ย
นี่คือคุณสมบัติของ
ด้วยเหรอ
อืม
มันนะแล้วกระเทียมตัวนี้จะบอกว่าเป็นกระเทียมที่เรานำเข้าจากทางประเทศ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไหม
ยุโรปหมดเลย
ได้ข่าวว่าปลายปีที่เราขายดีมากช่วงไข้หวัดมา
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหจะเหลือเหรอผมขายสักอย่างถ้าขายไม่ดีก็ไม่ใช่ก๊อฟเก้า
ใช่ไหม อืม
อาจจะจะจะ
นิ้วแล้ว
อ่านะ
จะจะมันมันมันไม่
ถูกไหม
นิดนึงเยอะ
ธรรมดาไม่
ไม่ไม่ไม่ปี
เชียร์นะ
ธรรมดา
แล้วก๊อฟกาเซงโกไงปีนี้
อ่ะปีนี้
เออ
ก๊อฟเก้านิ้วแล้วกัน
อ่
อ่
เออนะ
า
า
ฮะก็มีประโยชน์คือ
นะฉายาเธอมาเรื่อย
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะทานปุ๊บพอทานเข้าไปในร่างกายปุ๊บเกิดผลอะไรบ้างฮะพี่ก๊อฟครับพอทานกาเซนโกไปปุ๊บ
ๆค่ะ ปั๊บ
ใหญ่ปั๊บเออไม่ใช่
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ย
<laughs> ล้อเล่น
วพี่ก๊อฟ
แหมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยว ผิดนี่ก็จะใหญ่อย่างเดียวเลยเดียว
ผิดกลุ่มนะเออตั้งอยู่ข้างหน้าก็จ้องอยู่อย่างเดียวเลยไง
โอ้ย เออ
ไม่อยากขายไง
เออนะ
เออนะฮะ
อ่าคือกาเซงโกเนี่ยนะครับนอกจากที่เมื่อกี้บอกในเรื่องของกระเทียม
อืม อ่าค่ะ
ครับ
นะครับก็ในเรื่องของตัวใบแปะก๊วย
อืม
อ่า
ใบแปะก๊วยเนี่ยเราจะรู้เลยมันมีสารที่แบบช่วยเรื่องของความจำ
อืม
อืม
คนกินเนี่ยจะสมองดีมาก
อืม
ไอ คิว ร้อยแปดเลย
โอ้โหจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงโอ้โหคุณคุณลองซื้อกินเด็กเช้ามากินตอนนอนนะเช้ามาสมองโล่งมากเลย
เออ เออ เอาจริงเห
คือแบบว่า
ลืม
รอโอ้
นี่นี่ก็ยังดีอยู่ไงตอนเนี้ยยังไม่แก่ไม่กินหรอก
เลยว่าแฟน ไม่สมองโล่งไงลืมเลยว่าแฟนชื่ออะไร
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ไม่ตายแล้วอันนั้นโล่งหายไปหมดเลยใช่ไหม
เออถูกต้อง
เขาเรียกเขาเรียกว่าสมองปลอดโปร่งความจำโอ
อ่า
<laughs> น
เคขึ้น
ใช่ถูก
ะ
ใช่ไหมฮะพร้อมรับอะไรใหม่ๆนะฮะในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันว่างั้น
ต้องนะครับ เหมาะกับพวกคนที่เอนทรานซ์แล้วก็คน
อ๋อ นะ
อ่า
ที่ทำงานเครียดๆอย่างเช่นพี่น้อง
โอ้แต่พี่เครียดพอเนี่ยเครียดมากเลย
อืม ไม่เป็นไรผมพาไปคลายเครียดไหม
สิวโสขึ้นเยอะมากเลยเออจริงป่ะเอ๊ะ
เฮ้ย
ที่ดูเครียดเพราะ
เดี๋ยว
นี่
ว่าใบหน้าเริ่มเครียดลงแล้วไง
เดี๋ยวก่อนขอแก้ข่าวนิดนึงเมื่อกี้โทรศัพท์รู้สึกว่าทางสถานีเรามีปัญหานิดนึง
ครับ อืม อาจจะ
อืม
นะใครที่
มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย
ใช่ใช่ยังไงขอเป็น
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วกันช่วงนี้ใครที่โทรเข้ามาไม่ได้
ถูก
อืมครับ
ใช่ครับนะฮะส่ง เอส เอ็มเอส
นะคะ
มาแล้วกันนะครับผม
นะย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์เอสเอ็มเอส
นะฮะกับเอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ สี่ห้าสามห้าแปดแปดห้า นะครับผมส่งมาแล้วกันเราก็ขึ้นอยู่นะฮะอยู่ข้างล่างประมาณ
นะคะ
เดี๋ยวตืดตืดนี่
โอ้ นี่
อ่า
อยู่ตรงนู้น
เลย
จบ
นะ
เออ
ที่ผมพอดีเลยนะ
ค่ะค่ะนะ
เออเออผมพยายามชี้อยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
ถูก
นี่จะ
นั่นคือ
ต้อง
บอกว่ามีคนสงสัยอะใหญ่แล้วทนหรือเปล่ามีกล้องถามมา
จะเหลือแล้วใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวตอบให้อากา
เออ
อ่า
เซงโกไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่จบไปวิกหน้า
เนอะ อ่ะอ่ะ
นะครับใบแปะกล้วยเนี่ย
<laughs>
ยังไง
นอกจากมันช่วยเรื่องความจำแล้วนะ
เออ
ค่ะ
ครับไอ้พวกข้อเสื่อม
เออ
อืม
ข้ออักเสบโรคเกาต์
ครับผม
อ่ะ
ข้อเสียงต่างหมดเนี่ยมันช่วย
อ่าฮะ
อืม
ได้หมดเลย
ครับ
นะครับไอ้คาเทงกูสเนี่ยหรือพุทราฝรั่ง
อ่ะ อ่ะฮะ
อืม
เรื่องของโรคเลือดโรคหัวใจนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดยอดแล้วครับ
อ
อืม
ป้องกันรักืษาได้ดีจริงๆ
ม เนาะ
ถึงบอกว่าเป็นสุดยอดเสริมอาหารไม่ต้องตะเวนไปตามร้านเลยไปซื้อแก้สมองแก้โรคหัวใจแก้เบา
อืม อืม อืม
เออ
หวานแก้
อืม
ใช่คือแต่ละโรคเราก็ต้องไปหาแต่ละตัวมากินกัน
โอ้โห
เออ
ใช่ถูกต้องครับไอ้ตัวนี้คือตัว
ใช่ไหม
ครับ
เดียวเลยนะที่รวมทุกอย่างไว้ในกล่องเดียวเป็นกาเซงโก
อ๋อแล้วงี้
อ๋อ
ถูกต้อง
จำกัดอายุไหมแบบว่าคือแบบว่าวัยรุ่นอย่างนี้ยังต้องมาเริ่มทานแล้วหรอ
เออ
พูดผิดพูดผิดพูดใหม่ได้นะวัยรุ่น
อะไรอย่างเงี้ย ฮะวัยรุ่นรุ่นใหญ่แบบพี่อย่างเงี้ยอะ
เฮ้ย ไม่จริงๆแล้วอันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนนะครับบอกว่าฉันยังยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอยู่อะไรเงี้ยควรทานเหรอ
โอ้ใช่โอ้ใช่ฉันอยู่ยังสาวอยู่นะอะไรอย่างงี้
ได้ คือเจมส์ไอ้ความจริงนะการเซงโกเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะต้องคนที่แบบเอ้ยต้องมีสุขภาพอ่อนแอเป็นโรคที่บอกมาแล้วกิน
เออเออเออ
อ๋
อืม
แต่ตัวเนี้ยคนแข็งแรงอย่างคุณแมนอย่างผม
อ
อืม
อืม
หรือคนคนนี้
ครับ
อาจจะกินได้
เออ
อายุไม่ถึงอ่ะจริงๆอ่ะ
อ่าคือมันกินได้แล้วคืออย่างน้อยการกินเข้าไปเนี่ยเป็นการป้องกันไว้ก่อน
อืมก็คือเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น
อืม
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้นอืม
ระบบต่างๆในร่างกายของเราดีขึ้นด้วย
ถูกต้องฮะ
จากวัตถุดิบต่างๆที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศถูก
ใช่
ค่ะ
ไหมฮะมาทำเป็นกาเซนโกนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆคนสนใจแล้วก็อยากจะได้ถ้าเกิดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้ที่ไหน
เนาะ อย่างนี้ดีไหมเห็นคุณก๊อฟเตรียมมาถ้าคนสนใจตอนนี้จริงๆคือจริงๆเนี่ยคุณก๊อฟเขาเตรียมมาว่าทางบ้านโทรเข้ามาแล้วเขามีมีของมาแจกมาให้
เออ ครับ เอาจริงเหรอ
เอามีโอ้โหนี่
เออแต่ว่าเราจะต้องพลิกพลิกนิดนึงเนื่องจากว่าโทรศัพท์เราเสียไงตอนเนี้ยโอ้แจกยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนบอก
อ่า
เอางี้
ก่อนว่าเตรียมอะไรมาแจก
เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์เสียเรามีเบอร์มือถืออยู่อีกเบอร์หนึ่ง
อืม อ่า
อ่ะ
อ่า
นะครับ
จัดมา
อย่างนี้เออเล่นอย่างนี้เลยอ่ามา
ถูกต้อง
จัดมาครับเดี๋ยวเราเปิด
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
นะครับ
speakerphone กันเลยทีเดียวอ่ามามามา
เออเอาอย่างนั้นเลยดีไหม
นะครับสมมุติว่าปกติเราแจกของรางวัลใช่ไหม
อ่า
ครับ
ใช่
ในเมื่อโทรเข้าที่สตูไม่ติดนะครับเดี๋ยว
อ่า
ครับ
โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า